สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ P&A TATTOO ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม วันนี้ผมมีคลิปการทำงานนะครับ สักขาให้กับลูกค้า ซึ่งปิดจ็อบลงแล้วเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราทำงานชิ้นนี้กันมาหลายเดือนนะครับผมกำหนดการทำงานทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 7-8 รอบทำงาน แต่ว่าเคสเนี้ย โอเวอร์รอบขึ้นไปก็คือไม่ได้จบตามกำหนดนะครับ เพราะว่า เนื่องด้วยปัจจัยหลายๆอย่างด้วยนะครับ แล้วก็เอามารวมๆกันแล้วมันไม่สามารถปิดจ็อบตามกำหนดได้ ก็มีโอเวอร์รอบขึ้นมา ประมาณ 3 รอบถึง 4 รอบนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานที่น่าสนใจสำหรับใครที่ชื่นชอบในการทำงานลักษณะ Black and Grey นะครับผมก็คือเป็นเงาเทานะครับ เป็นโทนเงาที่เป็นสีเทานะครับ เงามันมีหลายรูปแบบมีทั้งเงาเจือจางน้ำนะครับ สีดำเจือจางน้ำก็จะเป็นเงาบางๆ เป็นอีกอารมณ์นึงนะครับ แล้วก็เป็น สีดำ ผสมโทนขาวนะครับ ก็เป็นอีก feel หนึ่งนะครับ หรือบางท่านก็อาจจะหยด ในส่วนของสีน้ำเงินสีฟ้าหรืออมเขียวเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็แล้วแต่ใครจะนำเสนอ ให้อารมณ์งานเป็นไปแบบไหนอะไรอย่างไรก็แล้วแต่ความชื่นชอบแล้วก็แล้วแต่สไตล์การทำงานของช่างนะครับ ชิ้นนี้ผมไม่ได้ mix กับสีอื่นๆนะครับ ก็แค่ดำ mix ขาวแค่นั้นนะครับทำเงา เคสนี้เรา ทำงานกันเดือนละครั้งนะครับ บางครั้งก็เดือนละ2ครั้ง บางครั้งก็2เดือนครั้งนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ ความสะดวกของลูกค้าด้วย เพราะว่าลูกค้าต้องทำงาน แล้วตัวผมเองก็ คิวงานก็เยอะ ว่าเวลาที่เรานัดกันบางครั้งมันก็ไม่ ตรงกันนะครับ บางทีลูกค้าว่างผมก็ไม่ว่าง บางทีผมว่างลูกค้าก็ไม่ว่างก็ไม่เป็นไร และในที่สุดแล้วเราก็จบงานปิดจ็อบลงนะครับ ตามรูปแบบที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าใครชอบแบบนี้นะครับ ตอนนี้ตัวผมเองเนี่ยรับงานอยู่ที่เกาหลีใต้ ถ้าใครพักอาศัยอยู่ในเกาหลี แล้วอยากจะทำงานกับผม อยากจะสักกับผมก็คุณก็สามารถทัก inbox มาหรือว่า สอบถามอะไรต่างๆ เกี่ยวกับวิธีการหรือเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายหรืออะไรต่างๆ ที่ท่านอยากรู้พิมพ์ใต้โพสต์ได้เลยนะครับผมคอมเมนต์ใต้โพสต์ได้เลยนะครับ หรือทัก inbox เข้ามาส่วนตัวสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทุกวันนะครับ
สำหรับเดือนมิถุนายนก็ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับผม แล้วเจอกันนะครับ อันยองอาเซโย